อ่ะนี่ครับได้ปลานิลมาตัวหนึ่งอ่ะเนี่ย ที่ซื้อที่ตลาดมาครับตัวหนึ่งตัวละ หนึ่งกิโลพอดีครับ เดี๋ยวจะไปย่างกินครับ ก็ ไปเก็บผักก่อนครับเนี่ย ผักนี่ปลูกเองครับ เต็มเลย ที่ว่าปลูกเองนี่ไม่ใช่ผมปลูกนะพี่สาวปลูก <laughs> ผักชีลาวต้นหอมผักบุ้ง โอ้เยอะแยะมากมายเลย เราจะเก็บผักอะไรดี นี่เดี๋ยวเราจะเก็บผักสลัดหน่อย เดี๋ยวเราจะไป เอาปลานิลไปหมก หมกแบบเออ หมกเกลือแล้วก็ย่าง เนี่ยแซ่บ นี่ครับ นี่ผักสลัด ผักกาดขาว อู้ผัก ผักกาดเขียวครับโอ้โห ดองแบบหวานๆนี่อร่อยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเก็บผักแป๊บหนึ่งครับ โอ้นี่ครับได้ผักแล้วครับโอ้ผักกาดผักชีมะเขือ ผักสลัดแล้วก็ต้นหอมครับเยอะแยะมากมายเลย ไปครับเดี๋ยวไปย่างปลากันครับ อืมนี่ครับ ใส่เกลือเยอะๆครับย่างเลย ย่างพริกกับกระเทียมแล้วก็หอมเลยครับกระเทียมไว้เป็นน้ำจิ้มฮะ ใส่เกลือเยอะๆครับ
เออกินดูเออชอบที่บ้านเจ๊ยายยายไม่แบบหมด ห้าสิบปีโต
บอกว่าอย่าพึ่งจักยุ่งจักมัดเอาไว้ตรงนู้นแหละเอาไว้ตรงนู้นแหละ ดิน ไม่ต้องกลัว
ด้วยหายไปไหนด้วยหายไปไหนเอ้ย
นามิ
ตรงนู้นตรงนู้นเอาไว้ตรงนู้น
ด้วยหายไปไหน
ว่าเอาน้ำมา
น้องไหนมากินข้าวเหนียวเลย
เอาขึ้นไป
ยายครับแน่
ยายครับแน่
ไม่ใช่พึ่งนึ่ง ไม่ใช่พึ่งนึ่ง
อืม
เละไม่ได้หักคอ
พันมาสิพันเนอะ
คนละพันเลย
ข้าวเนี่ยมันคนละอย่างกัน อันนี้เค็ง ไม่น้อย
มันไม่เหมือนกันแต่ข้าวซื้อข้าวไม่ซื้อนี่
อันนี้ข้าวอันนี้ข้าวรูดเลยเป็นง่ายเลยมั้ง
อืม
เอาฟรีเลย น้อง น้อง
พอจะถือก็จะเอ็ดเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมองกินข้าว
นี่แบบอักซี่เหรอ
แต่ตะเกียด้วย
ไก่ให้เกียรติด้วย
แต่แม่ได้
ทำแบบนี้แหละเอา เอาอะไรกดไหนมาลองไปหายายเล็ก
อ่านสาย
เดินถ่ายรูปไอ้นะพี่เดินถ่ายรูป